เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่เจ็ดสิบเจ็ด อีหนิงจำได้ว่าเมื่อครู่นางคล้ายจะกล่าวบางสิ่งกับลู่เจียเสีย แต่ภายใต้สถานการณ์คับขัน นางจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองพูดอะไรออกไป อีหนิงเงยหน้ามองลู่เจียเสีย แขนของเขาได้รับบาดเจ็บ เขากุมแขนแล้วนั่งลง ผู้ใต้บัญชานำผ้าพันแผลกับยาเข้ามาทำแผลให้เขา เพราะการออกแรงเมื่อครู่ บาดแผลของเขาจึงมีเลือดไหลซึม นางคงไม่ได้กล่าวสิ่งใดที่แปลกพิกล ปฏิกิริยาของลู่เจียเสียถึงได้ดูสงบนิ่ง นางจับมือของเว่ยหลิง ประคองตัวลุกขึ้นยืน ก่อนจะส่ายหน้าเอ่ยกับเว่ยหลิง ท่านพ่อ ข้าไม่เป็นไรเจ้าค่ะ บรรดาศักดิ์ของท่านอิงกัวกง ย่อมสูงกว่าหนิงหยวนโหทว่าสถานะของลู่เจียเสีย ไม่ใช่สิ่งที่บรรดาศักดิ์จะนำมาตัดสินได้ เขาเป็นผู้บัญชาการฝ่ายซ้าย ในมือกุมอำนาจทางการทหารไว้มากมาย ผลงานการสู้รบเกริกก้องไปทั่วล่า แม้แต่การลอบปลงพระชนองค์ชายใหญ่ที่มีโทษสังหารเก้าชั่วโคตร เขายังกล้าลงมือ เว่ยหลิงย่อมไม่กล้าล่วงเกินเขา ถึงจะกล่าวว่าพวกเขาสองคนเป็นสหายกัน สถานะคล้ายทัดเทียมกัน ทว่าอันที่จริง เว่ยหลิงยังต้องฟังความคิดเห็นจากลู่เจียเสวียในการทำสิ่งต่างๆ ไม่จำเป็นต้องให้เว่ยหลิงกับลู่เจียเสวียเกิดความบาดหมางเพราะนาง นี่มีแต่จะส่งผลเสียต่อเว่ยหลิง เมื่อเว่ยหลิงนึกถึงภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่ ทั่วทั้งร่างก็เปี่ยมไปด้วยโทสะ หากเป็นคนอื่น เขาคงลงมือสังหาร เพื่อระบายความแค้นแทนบุตรสาวไปแล้ว ทว่าอีกฝ่ายเป็นลู่เจียเสีย ที่บุตรสาวยอมอดกลั้น คงเป็นเพราะไม่ต้องการให้เขากับลู่เจียเสียเกิดความขัดแย้ง แน่นอนว่าเขาเองก็เข้าใจลู่เจียเสีย อันที่จริงหากลู่เจียเสียอยากสังหารอีหนิงจริง ก็คงไม่รอให้เขาเข้ามาช่วยนาง เว่ยหลิงลูบผมของอีหนิงเบาๆ เอ่ยถามเสียงต่ำ ยามวิกาลเช่นนี้ เหตุใดเจ้าจึงมาหาพ่อ มีเรื่องอะไรจะพูดกับพ่อหรือ อีหนิงยังรู้สึกเจ็บคอ จึงกระแอมกระไอหลายครั้งก่อนจะกล่าว ข้าเห็นว่าท่านยังไม่กลับ จึงได้มาดูเจ้าค่ะ แต่กลับพบว่าที่เรือนของท่านไม่มีองครักษ์สักคน ข้าจึงเข้ามา เว่ยหลิงไม่มีทางบอกบุตรสาวถึงเหตุการณ์นองเลือดในราชสำนัก นางไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องการแย่งชิงบัลลังก์ทั้งปวง เมื่อได้ยินว่าบุตรสาวเป็นห่วงที่เขากลับดึก ในใจก็บังเกิดความอบอุ่นขึ้นสายหนึ่ง เขายิ้มพลางอธิบาย พ่อกับท่านหนิงหยวนโหไปแสดงการฝึกทหารที่เวทีการแสดง ดังนั้นจึงกลับมามืดค่ำ เจ้ากลับไปนอนก่อนเถิด พ่อจะให้สาวใช้ไปส่ง มีเรื่องอะไร พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน อีหนิงผงกศีรษะ นางเองก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ ที่นี่ราวกับเป็นสถานที่ต้องห้าม เว่ยหลิงปลายตามองเจินจูที่อยู่ด้านข้าง ส่งสัญญาณให้พาอีหนิงกลับไปเจินจูที่เมื่อครู่ตกใจจนแข้งขาอ่อน ต้องพยุงตัวกับชั้นวางของประดับ ยามนี้รีบเข้ามาประคองมือของอีหนิง เตรียมเดินออกไป ทั้งสองคนย่างเท้าออกจากประตู ด้วยท่าทีดุจกลัวว่าจะก้าวช้าเกินไป ขณะที่กำลังก้าวผ่านประตู เสียงราบเรียบของลู่เจียเสียก็ดังขึ้น ช้าก่อน ข้ายังไม่ได้อนุญาตให้เจ้าไปได้ เว่ยหลิงเอ่ยปากอย่างอดกลั้น ลู่เจียเสีย เจ้ายังต้อง ลู่เจียเสียพูดต่อ ด้านนอกล้วนเป็นทหารตระกูลลู่ หากข้ายังไม่อนุญาต นางก็ไปไม่ได้ เมื่ออีหนิงได้ยิน อารมณ์ก็เริ่มคุกรุ่น เขาช่างไร้ยางอายเหลือเกิน อยู่ในจวนของผู้อื่น ยังกล้าวางท่าเหิมเกริมโอหังเช่นนี้อีก ลู่เจียเสียเคลื่อนไหวข้อมือพอรู้สึกว่าแผลถูกพันดีแล้ว ก็ผงกศีรษะให้ผู้ใต้บัญชาถอยออกไป เขาลุกขึ้น เดินไปเบื้องหน้าอีหนิง อีหนิงมองใบหน้าที่ทั้งแปลกหน้าทั้งคุ้นเคย ลู่เจียเสียอายุสามสิบกว่าแล้ว นอกจากเครื่องหน้าทั้งห้าที่คล้ายคลึง นางก็แทบลืมลู่เจียเสียที่ทั้งวันเอาแต่ปั้นหน้าทะเลน คนที่วันๆคอยเอาแต่ป้วนเปี้ยนอยู่ข้างกายนางอย่างไร้กิจธุระใดๆ ใช่ เขาคือลู่เจียเสีย และก็ไม่ใช่ลู่เจียเสีย ท่านจะทำอะไร อีหนิงหมุนตัวกลับไปมองเขา ด้วยสายตาเย็นชา ข้าได้ยินแล้ว หากท่านอยากฆ่าข้าก็ฆ่าเสีย ลงดาบให้แม่นยำหน่อยก็พอ ลู่เจียเสียไม่เอ่ยอะไร เขาขยับเข้าประชิดก้าวหนึ่ง อีหนิงอดกล้าวถอยหลังไม่ได้นางจะไม่หวาดกลัวได้อย่างไร มือที่กำแน่นผุดเหงื่อชื้น ลู่เจียเสียมองนางอยู่เนิ่นนาน จากนั้นจึงเอ่ยถาม เมื่อครู่เหตุใดเจ้าจึงเรียกข้าว่าลู่เจียเสีย ตั้งแต่เขาสังหารพี่ใหญ่และขึ้นเป็นผู้บัญชาการก็ไม่มีผู้ใดเรียกเขาด้วยนามตรงมานานหลายปีแล้วน้ำเสียงนั้นช่างคุ้นเคยเขาไม่อาจปล่อยผ่านไปโดยง่ายอีหนิงไม่รู้ว่าเมื่อครู่นางพูดอะไรออกไปกระทั่งไม่รู้ว่าตนเรียกชื่อลู่เจียเสียออกมาจริงๆนางเม้มริมฝีปากแน่นชั่วขณะที่ไม่รู้ว่าควรจะกล่าวอย่างไรเว่ยหลิงที่อยู่ด้านข้างก็ไม่อาจทนดูได้อีกต่อไปเขาเดินไปบังตัวอีหนิงไว้เบื้องหลัง ลู่เจียเสียเจ้าจะปะทะกับข้าให้ได้ใช่หรือไม่ ในเวลานี้เองเสียงฝีเท้าด้านนอกก็ดังขึ้นมีคนรายงานเข้ามา ใต้เท้าใต้เท้าเฉิงมาแล้วขอรับ ลู่เจียเสียปลายตามองอีหนิงคราหนึ่งครั้งนี้ถือว่าปล่อยนางไปแล้วกัน ช่างเถิดเจ้าไปเสีย อีหนิงถึงได้ยอบตัวแล้วเอ่ย เมื่อครู่สถานการณ์คับขันถึงได้เรียกผิดไปใต้เท้าลู่โปรดอย่าได้ถือสาเมื่อลู่เจียเสียได้ยินสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นชะงักนิ่งหันหน้าไปมองนางอีกคราอีหนิงลอบคิดในใจว่าเขาเป็นอะไรไปอีกหรือยังคิดว่ามีบางสิ่งผิดปกติหรือนางไม่ควรพูดอะไรต่อหน้าเขาเพราะยิ่งใกล้ชิดกับเขาเขาก็ยิ่งพบพิรุธของนางมากขึ้นในเมื่ออย่างไรทั้งสองก็เคยสนิทชิดใกล้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำนางไม่รอให้ลู่เจียเสียพูดอะไรอีกรีบพาเจินจูออกไปจากห้องหนังสือของเว่ยหลิงรอจนออกมาก็พบว่าท้องฟ้ามืดสนิทบริเวณพื้นที่ฝั่งบูรพาเต็มไปด้วยทหารองครักษ์รัติการหนาวเหน็บนางคลับคล้ายคลับคลาได้ยินเสียงทุ้มต่ำของลู่เจียเสียดังเล็ดลอดออกมา ให้เขาเข้ามา เดิมน้ำเสียงของเขาก้องกังวานนักบัดนี้เมื่อกดต่ำก็ทำให้ผู้ที่ได้ยินต้องประหวั่นพรั่นพรึงอีหนิงสูดลมหายใจเข้าลึกเดินออกมาไม่ไกลเมื่อนางหันกลับไปก็เห็นเฉิงหลางกำลังเดินเข้าไปด้านในสีหน้าเคร่งขรึมคนกลุ่มนี้กำลังวางแผนทำอะไรอีหนิงไม่สนใจใครรู้ไม่มีความจำเป็นต้องไปสืบเรื่องเหล่านี้อย่างไรนางก็รู้ว่าเรื่องทั้งหมดจะคลี่คลายลงภายหลัง หลังจากที่องค์รัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์ ลู่เจียเสวียได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพราชสำนักเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เจ้าร้องจบข้าก็ขึ้นของราชบัลลังก์อย่างไรวงจรนี้ก็ไม่มีวันหยุดเคลื่อนไหวตลอดกาลวันนี้ปลงพระชนองค์ชายใหญ่ได้สำเร็จยังไม่ถือเป็นจุดสิ้นสุดยังไม่ถึงยุคดำมืดที่สุดของราชสำนักรอจนนางกลับมาถึงเรือนใต้เมาก็ต้มน้ำร้อนให้อีหนิงอาบนางแช่ตัวอยู่ในถังน้ำร้อนรู้สึกปวดที่ขมับเป็นระยะระยะราวกับพอความกดดันผ่านพ้นความเหนื่อยล้าที่ซึมลึกเข้ากระดูกก็แผ่ซ่านไปทั่วด้านนอกเงียบสงบไร้สรรพเสียงอื่นใดเจินจูใช้ขี้ผึ้งกุหลาบถูมือให้นางพลางเอ่ยถงมามากล่าวกับบ่าวว่าเสี่ยวซื่อจื่อเอาแต่งองแงว่าจะคอยท่านกลับมาก่อนจึงจะยอมเข้านอนเมื่อครู่นี้ถึงเพิ่งหลับไปท่านให้บ่าวประคองไปพักผ่อนเถิดเจ้าค่ะวันนี้ท่านไม่ค่อยสบายพรุ่งนี้ก็หยุดสักวันไม่ต้องไปคารวะฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว เดิมอีหนิงยังอยากทำตัวขยันขันแข็งเสียหน่อยไปคารวะฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยตั้งแต่ฟ้าสางทุกวันทว่าบัดนี้นางเหนื่อยจนไม่อยากสนใจสิ่งอื่นใดแล้วจริงๆนางกระจ่างแล้วอย่างไรนางก็เป็นคุณหนูของจวนอิงกัวกงหากเกียจคร้านสักนิดจะเป็นอะไรไปเล่าผู้ใดจะกล้าตำหนินางอีหนิงผงกศีรษะตอบรับอย่างไม่ใส่ใจเจินจูเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเช็ดล้างบาดแผลที่ลำคอให้นางเมื่อครู่เพียงแดงเรื่อมาบัดนี้ดูคล้ายจะเขียวช้ำขึ้นมาแล้วแรงมือของลู่เจียเสียคงหนักไม่น้อยเมื่อไต้เหมาที่อยู่ด้านข้างเห็นก็สูดปาก เกิดอะไรขึ้นกับคุณหนูในจวนมีผู้ใดกล้าลงมือกับคุณหนูด้วยหรือ เจินจูส่ายหน้าบอกเป็นเชิงไม่ให้นางพูดอะไรอีกก่อนจะทาขี้ผึ้งลดอาการบวมช้ำให้อีหนิงเรื่องเมื่อครู่ห้ามแพร่งพรายให้ผู้ใดล่วงรู้ ราตรีเคลื่อนคล้อยดุจสายธารภายในห้องหนังสือมีการจุดแสงไฟขนาดเท่าเมล็ดถั่วเมื่อแสงลอดผ่านผ้าโปร่งบางก็ปรากฏเป็นแสงพร่ามัวเลือนรางลู่เจียเสียนิ่งเงียบไม่เอื้อนเอ่ยวาจาใดเขาพิงพนักเก้าอี้หลับตาพักผ่อนเฉิงหลางเดินเข้ามาอยู่เบื้องหน้าเขาช้าๆเรียกขานว่าท่านน้าคำนึงหลังจากเขารู้ว่าลู่เจียเสียปลอดภัยก็ตระหนักแจ่มแจ้งว่าลู่เจียเสียไม่ได้ตกหลุมพรางเฉิงหลางถึงขั้นเตรียมรับการลงโทษจากลู่เจียเสียไว้แล้วคนผู้นี้ไม่มีทางยอมให้ผู้ใดหักหลังตนลู่เจียเสียลืมตาขึ้น ปีนั้นที่ท่านแม่ของเจ้าต้องตบแต่งไปยังตระกูลเฉิง ได้กอดข้าร้องไห้คร่ำครวญ เพราะนางต้องแต่งไปเป็นอนุ ข้าปวดใจแทนมารดาของเจ้า ดังนั้นเมื่อข้าขึ้นเป็นผู้บัญชาการ จึงบีบคั้นตระกูลเฉิง ให้ยกนางขึ้นเป็นภรรยาเอก ทั้งยังเตรียมชาติกำเนิดที่ดีให้กับเจ้า ทำให้ชีวิตในการข้างหน้าของเจ้าสดใสราบรื่น แต่มาบัดนี้เจ้ากลับตอบแทนข้าเช่นนี้ เฉิงหลางพลันสะบัดชายเสื้อ คุกเข่าลงโดยไม่ลังเล ท่านนาเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่มีเจตนาให้ผู้อื่นล่วงรู้ เป็นเพราะวันนั้นข่าวรั่วไหล ขณะที่เขาพูด ลู่เจียเสียก็ก้าวมาเบื้องหน้าช้าๆ ไม่ทันรอให้เขากล่าวจบ ก็เงื้อมือขึ้นแล้วตบลงไปอย่างแรง เฉิงหลางเม้มปากแน่น พยายามอดกลั้นไว้ สีหน้าไร้การเปลี่ยนแปลง ตบนี้ เพราะเจ้าตอบแทนบุญคุณด้วยการทรยศ ลู่เจียเสียมองเขาจากมุมสูง เอ่ยเสียงเย็นเยียบ เฉิงหลาง คนที่ระมัดระวังตัวเช่นเจ้า จะไม่ทันระวัง จนทำให้ข่าวรั่วไหลได้เช่นนั้นหรือ สีหน้าของเฉิงหลางยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขาพูดขึ้น หากท่านนาไม่เชื่อข้าก็จนปัญญา มนุษย์อย่างไรก็ต้องมีวันพลาดพลั้ง แม้จะเตรียมการอย่างรัดกุม หากมิใช่เพราะเห็นแก่ว่าเจ้าเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของมารดาเจ้า ข้าคงกำจัดเจ้าไปนานแล้ว ลู่เจียเสียกล่าว เจ้าลุกขึ้นเถิด ต่อไปอย่าให้ข้าพบว่าเจ้าลอบเล่นลูกไม้อะไรอีก มิเช่นนั้น อย่ามาพูดว่าข้าไร้ความปราณี ถึงยามนั้น ต่อให้ท่านแม่ของเจ้ามาขอร้องข้าด้วยตนเอง ข้าก็ไม่มีทางปล่อยเจ้าไป เฉิงหลางรับคำ ลุกขึ้นถอยออกจากห้องหนังสือ เมื่อเดินออกไปด้านนอก จึงรู้สึกว่าแผ่นหลังเย็นยะเยือก จากเหงื่อเย็นเฉียบที่หลั่งไหล รอดพ้นจากความตายแล้ว คาดไม่ถึงว่าลู่เจียเสียจะมีแผนตั้งรับเขาไว้ตลอดเวลา เมื่อเว่ยหลิงเห็นเฉิงหลางออกมา เขาก็เดินกลับเข้าไปหารือกับลู่เจียเสีย เรื่องแผนการในราชสำนักต่อจากนี้ จนถึงกลางดึก จึงมีข่าวรายงานจากวังหลวง กล่าวว่าทุกสิ่งถูกจัดการเสร็จสรรพแล้ว จึงถือว่าจบเรื่องเรียบร้อย ลู่เจียเสียพาคนกลับไปยังจวนหนิงยวนโห ส่วนเว่ยหลิงก็ไปเยี่ยมอีหนิงที่เรือนของนาง ทั้งที่รู้ว่านางหลับแล้ว แต่เขายังยืนอยู่ตรงประตูสักพัก ก่อนจะจากไป วันรุ่งขึ้นเมื่ออีหนิงตื่นขึ้นมา ก็กินอาหารเช้าตามปกติ คิดเสียว่าเมื่อวานนางไม่ได้พบลู่เจียเสีย เมื่อไต่ถามก็พบว่าลู่เจียเสียไปจากจวนอิงกัวกงแล้ว นางก็ยิ่งรู้สึกโล่งใจ สองวันถัดมา คนจากห้องสะสางงานก็ส่งขนมน้ำตาลก้อน กระดาษแดงและแผ่นทองที่ใช้สำหรับฉลองปีใหม่เข้ามา อีหนิงเล่นตัดกระดาษเป็นเพื่อนถิงเกอ กระทั่งก่อนวันที่สามสิบจึงมีข่าวประกาศจากวังหลวง กล่าวว่าหลังจากอาการประชวรอันยาวนาน ในที่สุดฮ่องเต้ก็เสด็จสวรรคต ลู่เจียเสวียนำทหารเข้าไปที่ตำหนักขององค์รัชทายาทเพื่อดูแลปกป้องอย่างใกล้ชิด ทว่าข่าวการลอบปลงพระชนม์องค์ชายใหญ่กลับยังไม่เผยแพร่ออกมา นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ อย่างไรฮ่องเต้ก็เสด็จสวรรคตแล้ว องค์รัชทายาทจะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ ก็ถือเป็นเรื่องถูกต้องตามจารีตประเพณี ข่าวการสวรรคตขององค์ชายใหญ่จะถูกเป่าประกาศออกมาเมื่อใด จึงไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะเหตุนี้เว่ยหลิงจึงยุ่งยากมากขึ้น มีคนเข้ามาหาเขากลางดึกอยู่เป็นนิจ เพิ่งจะหลับพักผ่อนได้ไม่กี่ชั่วยาม ก็ต้องรุดไปวังหลวง หรือบางทีก็ต้องไปที่กองทัพ อีหนิงรับรู้ถึงความลำบากของเขา กอบกับฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยเอง ก็ถึงช่วงบั้นปลายชีวิต สุขภาพไม่สู้ดีนัก นางจึงเสนอตัวรับงานธุระต่างๆในจวนอิงกัวกงมาสานต่อเอง ด้วยเหตุนี้นางจึงยุ่งขึ้น แม้จวนอิงกัวกงจะมีเจ้านายไม่มาก ทว่ามีขนาดใหญ่ เพียงแค่บ่าวไพร่ในจวนก็มี สามถึงสี่ร้อย คนแล้ว ยังไม่นับผืนนากับร้านค้าด้านนอกอีก อย่างไรก็ตาม เมื่อราชสำนักเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ทุกคนจึงพากันยุ่งวุ่นวาย เฉิงหลางไม่มีเวลามาสอนหนังสือถิงเกออีก ทั้งยังไม่มีเวลามาพบฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย เมื่อเรื่องงานมั่นหมายของเจ้าหมิงจูยังไม่เป็นที่แน่นอน ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยจึงร้อนใจ ทว่าต่อให้รีบร้อนอย่างไรก็ไร้หนทาง หมาดีไม่อาจบังคับให้ก้มหัว หากฝืนบังคับ ถามไปจะมีผู้ใดยอมตกลงบ้างเล่า แต่เจ้าหมิงจูกลับไม่ร้อนรน นางคิดถึงคำของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยที่ว่าควรเอาอกเอาใจอีหนิง ก็พาเซินเจียโหรคุณหนูของจวนจงฉินป๋อไปยังอาณาเขตฝั่งบูรพาเพื่อเยี่ยมอีหนิง แต่ปรากฏว่าอีหนิงกลับกำลังพบผู้ดูแลอยู่ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผู้ดูแลจากด้านนอกจะต้องมาที่บ้านเจ้านายเพื่อคารวะปีใหม่ บ้างก็ถือไก่แดดเดียวเป็ดแดดเดียวเข้ามา หากบ้านที่สมบูรณ์พูนสุขสักหน่อยก็จะมอบเป็นไก่ฟ้าหรือโสมยามที่อีหนิงพบพวกเขายังถามถึงผลประกอบการของร้านค้าและที่นาต่างๆในปีนี้หลายปีมานี้นางสั่งสมประสบการณ์เอาไว้ไม่น้อยที่สำคัญนางยังเคยติดตามหลัวเซินยวนผู้อื่นอย่าได้วาดฝันจะตบตานางมีม่านผืนหนึ่งกั้นกลางเจ้าหมิงจูได้ยินอีหนิงถามขึ้น ปีที่แล้วเก็บได้สี่พันตำลึงปีนี้น้อยลงไปสามส่วนผู้ดูแลกล่าวว่าได้รับผลกระทบจากภัยแล้งทว่าถึงจะเป็นภาวะภัยแล้งผู้อื่นก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากเช่นนี้ผู้ดูแลตื่นตระหนกจนเหงื่อท่วมกาย คุณหนูใหญ่เป็นเพราะพวกเราอยู่บนเนินสูงถึงฝนตกก็เก็บกักน้ำไว้ไม่ได้ดังนั้นจึงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงขอรับ เช่นนั้นเจ้าอย่าเพิ่งกลับไปอีหนิงพูดต่อ รอพ้นช่วงปีใหม่แล้วข้าจะส่งคนกลับไปดูกับเจ้าแล้วค่อยว่ากันเจ้าออกไปก่อนกล่าวจบก็ปิดฝาถ้วยน้ำชาในมือบรรดาผู้ดูแลกับหญิงชราที่ดูแลร้านค้าต่างๆซึ่งนั่งอยู่ด้านนอกล้วนได้ยินกันทั่วหน้าคุณหนูดูสุภาพพูดจาอ่อนหวานถ้าว่าอันที่จริงตบตาไม่ง่ายเลยดวงตานางเฉียบคมน่าจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาความรู้สมุดบัญชีที่ผ่านการตกแต่งไม่อาจปิดบังนางได้หากมีจุดเสียหายขาดทุนใดๆย่อมต้องมีการหยิบยกเหตุผลที่มากพอมากล่าวจึงจะผ่านไปได้เมื่อเจ้าหมิงจูได้ยินคำว่าคุณหนูใหญ่สีหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นย่ำแย่ทั้งยังได้ยินเซินเจียโหรที่อยู่ด้านข้างร้องอุทานด้วยความตกตะลึง คุณหนูคนนี้ของบ้านเจ้าช่างโอหังยิ่งนักคนในบ้านข้ายังไม่มีผู้ใดวางท่าโอหังถึงเพียงนี้ หัวใจนางบีบแน่นจนตื่นตระหนกแน่นอนว่าอีหนิงย่อมวางท่าโอหังได้ในจวนอิงกัวกงมีนางเพียงคนเดียวขาแรกที่เพิ่งมายังดูสงบเสงี่ยมเรียบร้อยพอยิ่งผ่านการบ่มเพาะนานวันก็ยิ่งสุขุมลุ่มลึกนี่เป็นเพียงการพบผู้ดูแลแต่ไหนแต่ไรมา ยามที่ติดตามฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยไปมาหาสู่กับตระกูลขุนนางต่างๆนางก็ไม่เคยตื่นตระหนกท่วงท่าสำรวมเรียบร้อยทุกคนกล่าวชื่นชมว่านางดูสุขุมสงบเสงี่ยมยิ่งกว่าสตรีที่ถูกเลี้ยงดูในตระกูลขุนนางตั้งแต่เล็กเสียอีกถ้อยคำเหล่านี้มิเท่ากับการตบหน้าตนหรือไรเจ้าหมิงจูก็อยากแสดงบารมีความน่าเกรงขามทว่าผู้ดูแลหญิงชราด้านนอกเหล่านั้นไม่ค่อยเคารพนับถือนางที่เป็นคุณหนูอุปถัมภ์สักเท่าใดที่อีหนิงสามารถเรียกใช้คนเหล่านั้นได้เป็นเพราะท่านอิงกัวกงส่งคนไปสั่งกำชับทั้งคืน คำพูดของอีหนิงก็คือคำพูดของข้า หากข้าได้ยินนางกล่าวว่าผู้ใดไม่เคารพนาง แม้เพียงเศษเสี้ยว ก็จงรีบไสหัวออกไปจากจวนอิงกัวกงเสีย เมื่อมีท่านอิงกัวกงคอยให้การสนับสนุน แน่นอนว่าผู้ใดก็ไม่กล้าล่วงเกินอีหนิง แม้จะจดจำคำของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยได้ แต่หัวใจของเจ้าหมิงจูก็ยังเปี่ยมล้นไปด้วยความอึดอัดไม่สบายใจ นางรีบดึงเซินเจียโหรไปจากพื้นที่ฝั่งบูรพา นางเอ่ยถามเซินเจียโหร เรื่องการมั่นหมายของพี่ชายเจ้ากำหนดหรือยัง เซินเจียโหรส่ายหน้า เขาดื้อรั้นยิ่งนัก ผู้ใดก็จัดการเขาไม่ได้ เซินเจียโหรนึกถึงพี่ชายของตนขึ้นมา ท่านแม่พูดถึงเรื่องการแต่งงานของเขา เขาก็เม้มปากแน่นไม่ยอมเอื้อนเอ่ย ฮูหยินแห่งจงฉินป๋อโมโห จนนำกฎตระกูลออกมา เขาถึงได้ดึงฮูหยินจงฉินป๋อหลบเข้าไปเจรจาในห้อง รอจนฮูหยินจงฉินป๋อออกมา ใบหน้าก็เปี่ยมไปด้วยความสบายใจ และปิติยินดี ไม่มีท่าทีบีบบังคับบุตรชายแล้ว นางมองแล้วก็รู้สึกประหลาดใจนัก จึงเอ่ยถามมารดา พี่ชายกล่าวอะไรกับท่านหรือเจ้าคะ ฮูหยินจงฉินป๋อถลึงตาใส่นาง เจ้าอย่าถามให้มากความ จากนั้นก็นำใบบันทึกเวลาตกฟากของพี่ชาย ไปขอพบฮูหยินผู้เฒ่าแห่งจวนติ้งเป่ยโห ไม่รู้ว่าท่านแม่ไปทำอะไร ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ